สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะเรามานะคะที่วัดนะคะ มาร่วมบุญนะคะทำบุญที่วัดกันนะคะ กับแม่นิตยานะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ชมตรงนี้นะคะ ค่ะ อาจารย์อาจจะถ่ายให้ชมแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่านิด <laughs> ตรงนี้นะคะนิดไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ เพราะว่ามันมีประวัตินะคะ ตรงนี้นิดไม่ค่อยได้มานะคะ นิดกลัวนะคะเนาะค่ะไม่เป็นไรนะคะ เราจะไปใส่บาตรนะคะ ที่เราจะไปวัดกันนะคะ บรรยากาศนะคะ ถึงแล้วนะคะวัดป่าห้วยบงค่ะ เตรียมกับข้าวนะคะ น้ำพริกนะคะ แล้วก็ของหวานแล้วก็ต้มผักนะคะ วันนี้ ค่ะ เตรียมกับข้าวนะคะ ค่ะ จะไปกันเลยนะคะ นี่ก็จะเอาตะกร้าไว้นี่นะคะ หลายอย่างเนาะ จะเอาพาข้าว เก็บไม่ได้ มันใหญ่เกิน <laughs> ค่ะ ไปดีกว่า
อย่าให้ขาไก่มันคือว่า
โอ้ ใส่แล้วค่ะ นี่ใส่แล้ว ใส่บาตรเลย ใส่แล้ว
ขึ้นจอเลยนะ ถ่ายวิว ถ่ายวิวอะ วิวอะ
แต่ว่าอัน คือฝันนี่แหละ ใจที่ทำว่าคืองูหรืออหย่าง ดีงูแต่อยู่ในน้ำหรือใต้น้ำเลย เดือดขึ้นมาได้ ใส่แล้วนะคะ ใส่แต่อยู่บ้านแล้ว ค่ะ ได้ เอาบัตรประชาชนกับสำเนาอะยา เมื่อเช้านี้ค่อยโทรไป พวกมันว่างไวโพด อ๋อ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขึ้นมือก่อน เป็นหยัง
เอาให้ค่ะ มันแก่น้ำมัน
เอารถไถน้อยเฮานี่บ่
จักเด็กทางต่าง ว่าจะว่าอย่างนี้กันบอกบ่ต่าง
อ่ะ รับพรนี้เลย ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุโท พะละโท ทีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท สุขัสสะ ทาตา เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉะติ อายุง ทัตตวา พะลัง จะ ปะฏิภาณะโท ทีฆายุ ยัสสะวา โหติ ยัตตะ ยัตตุปะปัชชะติ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภา Bhāvena sadā sotthī bhavantu te. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
สาธุ สาธุ ข้าน้อยขอฝากพระแม่น้ำคงคาไว้กับ ขออุทิศให้แก่พ่อแม่และปวงญาติ อาจารย์ผู้มีคุณ ทั้งเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงได้อนุโมทนากุศลตามเจตจำนง ส่งต่อสวรรค์ สู่เมืองแก้วพระนิพพาน ในอนาคตเบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ
Iminā sakkārena
taṃ buddhaṃ
abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto
bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สาธุ
สาธุ สาธุ
คือว่าการฟังเอาคำปากคำเว้า สาธุ โดยเฉพาะเจ้าภาพ เจ้าของสถานที่ คันเฮาบ่ได้เข้าใจในหลักธรรม เมื่อมีธรรมะเกิดขึ้นในหัวใจ เฮ็ดจั่งใดสิเสียสละได้ปานนี้ โน้มน้อมจิตน้อมใจเบิ่งเจ้าของ แม้กระทั่งญาติโยมผู้มาร่วมประพฤติปฏิบัติคือกัน ถือว่าเฮาบุญหลาย
ค่ะ ทำบุญเช้านี้นะคะ ที่วัดป่าห้วยบงนะคะ สาธุ สาธุบุญร่วมกันนะคะ FC นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สาธุบุญร่วมกันนะคะ
เพียงแค่รูปร่างหน้าตากิริยาอาการ